ดวงชะตารับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังตั้งใจหมาย ชะตาชาวราศีมีนชะตาเปิดรวยทันตา พลังในเงามืดจะออกมาช่วยเหลือท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้บทถูกบดบังปิดกั้นในปี 2567 ดวงชะตาของท่านจะเปิดสุขสมสมหวังดังใจหมาย อะไรบางอย่างที่เข้ามาในโชคชะตาท่านเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชค จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาของท่านมีเกณฑ์ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ดี ปัญหาต่างๆเข้ามามีดาบปักเต็มหลัง หลบหลีกซ่อนเร้นเมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนา แสงจะได้ออกมาเฉิดฉายทำให้ท่านปราบศัตรูหมู่มาร แก้ไขในโชคชะตาและดวงชะตาจะเปิด จะได้ค้นพบกับอะไรบางอย่างมาเลียแข้งเลียขา ประจบประแจงทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด การต่อสู้แข่งแย่งชิงดียื้อแย่งอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะได้ค้นพบพบเจอกับใครบางคน ที่เข้ามาช่วยสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจะเต็มบุญกุศลวาสนาเต็มเปี่ยม จะเจออะไรจะได้มีโชคลาภครั้งใหญ่ ถูกรางวัลที่หนึ่งก็เป็นไปได้ทำไมจะไม่ได้ เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีออกรถใหม่ป้ายแดงซื้อบ้านหลังใหม่ทำอะไรเจริญรุ่งเรือง มีการจัดแจงตามแบบแผนประเพณีทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดรอบคอบแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาตัดสินใจให้ดี ซ้ายก็ดีขวาก็ดีจัดแจงตามแบบแผนให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายไปทางไหนก็จะเจริญรุ่งเรืองเป็นไปได้ด้วยดี จัดแจงตามแบบแผนเลือกชะตาชีวิตให้ดี ซ้ายก็ดีขวาก็ดีเลือกให้ถูกเพราะว่าสองฝั่งนั้นแตกต่างกันเป็นอย่างมาก เลือกซ้ายอำนาจบารมีวาสนาเลือกขวาเพื่อนฝูงเจรจาต่อรองเลือกให้ดี แต่ว่าตัวท่านจะได้เลือกเพื่อนฝูง สิ่งต่างๆที่เข้ามาในโชคชะตาได้บรรเลงเพลงรัก ด้วยสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา มุ่งตรงไปข้างหน้าอ้อมเอาเป็นไปได้ด้วยดี ได้รับสิ่งใหม่ๆโอกาสทองโอกาสวาสนาเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ได้ค้นพบพบเจอกับใครบางคน ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา แสงสว่างบังเจิดมุ่งตรงไปข้างหน้าซ้ายสามดาบขวาสามดาบโดนบีบบังคับ อึดอัดม้าพยอง นะครับทำนองใจปราบศัตรูโมมาสอีฉาให้ร้าย ครับต่อแต่นี้ไปดวงชะตาท่านจะเปิดครับ ก็รอดูนะว่าโชคชะตาจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า โชคชะตาของท่านจะได้ค้นพบกับใครบางคน ออกเดินทางเป็นเศรษฐีเงินล้าน จะแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีแต่ต้องยืนหยัดอยู่คนเดียวเหงาเหงา ครับโอกาสทองเข้ามาแต่จังหวะน้อยจงตัดสินใจเร่งรีบนะครับเป็นไปได้ด้วยดี นับดาบสองไขว้บังเกิดขึ้นในโชคชะตาปรับปรุงแก้ไขได้นะ โชคชะตาบุญกุศลวาสนาอย่าน้อยใจไปในโชคชะตา จะมีใครบางคนนำพาซึ่งโชคลาภปรับปรุงแก้ไขได้คิดเรื่องเงิน ในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงิน นะครับได้ค้นพบหุ้นส่วนนะครับ เข้ามาช่วยเหลือ ขนองฤทธิ์เปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีดวงชะตาได้มองการไกลถึงอนาคตเอ่ย แสงสว่างจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านในบั้นปลาย ขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายครับ ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks เลยครับสวัสดีครับ